สวัสดีครับ ผมช่องวัยรุ่นดูไบนะครับ วันนี้ก็มาพบกับผมปาล์มตามเกมนะครับ ก็ขับรถผ่านเห็นแวบๆนะครับ ก็เลยถ่ายมาให้เพื่อนๆชมนะครับ นี่คือกระทุ่มครับ กระทุ่มบก กระทุ่มหางกั้งนะครับ สุดๆเลยนะครับ หาง สวยมากเลยนะครับ เป็นกระทุ่มนะครับ ผมมีขนนะ ก็เห็นแวบๆก็เลยถ่ายมาให้เพื่อนๆชมนะ ผมเจออีกหลายสายพันธุ์เลยกระทุ่ม ที่ปราจีนผมเคยเห็นแค่สายพันธุ์เดียวไงสายพันธุ์สองสายพันธุ์แต่มาอยู่นี่มีอีกหลายสายพันธุ์เลยนะครับ ที่ผมเห็นกระทุ่ม มีแบบว่าก้านแดงก็มีแบบแดงแดงสวยมากเลยแดงแป๊ดเลยนะ ทุ่ม บางต้นก็คล้ายนี่เลยคล้ายแมงดาเลยครับ แทบดูไม่ออกนะครับ สายพันธุ์ ก็สวยนะครับ อันนี้คือกระทุ่ม สวยๆ
เครดิตฟรีปังบ่
ก็มาอยู่ดอนนะครับ เยอะเลยนะครับกระทุ่มเดี๋ยวผมจะไปขุดมาเสียบให้เพื่อนชมนะครับ ผมก็ห่างไม่ได้ลงคลิปเป็นเดือนเลยนะครับผม
ติดคุกมา20 ปีแล้วครับ
งั้นก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ